ตักเลยตักเลย ตักนะ
น้ำซุป มันก็ขลุกขลุก
ขาลุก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  ขาลุกขาลุกขาลุก เข้ามาดิ ถ้าเป็นพี่องุ่นนะโอ้โหช้อนฟูเลยมันกิน
อุ้ยลอง
น้องอย่าไปมือล้วงอย่าไปมือจะอร่อยลูกอย่าเอามือจับ
อร่อยอยู่
เราตัดน้ำตาลนิดนึงก็อร่อยแล้วไม่ต้องใส่อะไร พี่องุ่นนะมันกินนะอุ้ยอร่อย
เขาเพิ่งหมดแล้ว
อืม ไปไปโรงเรียนมันก็ไปกิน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  บอกกินเยอะๆนะยายสั่งไปนะ น้องก็เวลากินข้าวน้องก็กินเยอะๆจ้าลูกสวยไหม
มีไฟด้วย
น้องเวลาไปโรงเรียนน้องต้องตักกินเยอะๆนะลูกนะกินข้าวนะลูกนะถ้ามีน้ำซุปก็ตักน้ำซุปกินด้วยนะข้าวเขาใส่ก็น้ำซุปนะพ่อนะ น้องยังได้เก่งๆนะเอาหมูด้วยไหมลูก คุณสุก็ถามหาน้องนะ เดี๋ยวก็ไปนะวันจันทร์นี่แหละ คิดถึงหาน้องแซลมอนน้องแซลมอนเก่งนะ เออเออเออ
นี่จะไฟหัก
อ่ะเคี้ยวเคี้ยวกันปะเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวกัน
เนี่ย
จานโอ้ อืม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 เก่ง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  เก่ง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  เก่ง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  ไอฟิซ่าก็เก่ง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  อ้ามอ้ามเอาหมดเลยป่ะอ้ามเส้นไปด้วยอ้ามเส้นไปเลยเลยเดี๋ยวแม่เอาน้ำซุปก็ใส่ให้อีกอ้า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 หมดเลยอ้าอ้าเลยเลยเอาเลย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 ครับเลยเลย อุ้ย อุ้ย
ยำยำ อร่อย
จ้า
อร่อย
อร่อยมากมาก
อร่อยอร่อย
ป้าป้าซื้อมาเนี่ย ป้าปูซื้อหมูมาให้อีกเดี๋ยวก็กินหมูอีกนะตอนเย็นนะ อืม ป้าปูว่าจะเอาไปนอนด้วยไปไหมวันนี้ ไปนอนบ้านป้าปูไหม ไม่ไปแล้วเนาะหนาวเนาะ นอนกับป้าป้านั่นแหละมาม่าป้าป้านั่นแหละ ไม่เอามือเข้าชะล้วงพ่อไม่ต้องเอามือเข้าใส่